จงประพฤติแต่กรรมดี มีเมตตา คนทั่วหน้าจากสรรเสริญ
วันนี้นะครับอาตมาภาพพระครูสมุห์รัตภูมิฐานิโยนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดฝ่ายสาธารณสงเคราะห์นะครับก็ได้รับมอบหมายนะครับจากพระเดชพระคุณพระครูประหลัดสุทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนนะครับเจ้าวาดวัดไผ่ล้อมในวันนี้เราก็จะเดินทางไปชุมชนคดกิจรอบๆบริเวณวัดไผ่ล้อมนะครับเพื่อไปมอบรถวีลแชร์นะครับให้กับผู้ป่วยติดเตียงเพศชายอายุ 70 ปีนะครับซึ่งได้แจ้งนะครับขออนุเคราะห์นะครับรถเข็นวีลแชร์มาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนะครับต่อไปนะครับ
ช่วงนี้ผมหนัก
อืม
เพราะว่าผมเดิน เนี่ยใช้ walker ยังไม่ได้เลย
อืม
ต้องเอารถมาแทรกอ่ะ
อืม
เอารถมาแทรก หิ้วไป
อืม
จนถึงหน้าประตูแล้วประตูมันต่างระดับ
อืม
รถ
ตอนนี้ให้มีเครื่อง
มอเตอร์ไซค์เนี่ย
<laughs> มีเครื่องช่วยอุ้ม
อืม อืม
พิงเข้าไปนะเขาขับรถลำบากไง
เรา บ้านนี้มีแต่คนแก่ไงไม่ไหว
พิงเข้าไปก็บอกพี่ช่วงนี้ผมไม่ดีเลย
อืม
เขาก็เข้าใจอ่ะเขาก็รับส่งเรา
อืม อืม
เราไม่มีรถยนต์ไม่มีอะไร
ส่งแล้วเขาช่วยอุ้มขึ้นรถน่ะโอ้โหก็ลำบากพอจะไป
อืม
คือตอนรักษาตัวเนี่ย เงินสะสมไว้หมดแล้ว
อืม
หมดไปแล้วกับ ไปอยู่วันละ800อ่ะที่โรงพยาบาลอ่ะเป็นเดือนนะ
อืม อืม
แล้วก็ไปอยู่มุทิตา เดือนละ17,000ค่าใช้จ่ายต่างหาก หมดไปเป็นแสน หมดตัวแล้ว เรียกว่าหมดตัวแล้ว ยอม
นะครับก็จะมีข้าวสารนะครับทั้งหมด4ถุงแล้วก็น้ำอีก2แพ็คแล้วก็รถเข็นวีลแชร์รถวีลแชร์คันนี้เนี่ยก็คือก็จะพิเศษหน่อยก็คือข้างล่างเนี่ยก็จะมีช่อง สามารถที่จะนั่งขับถ่ายได้อะไรได้นะครับแล้วก็ปรับที่เอาเบาะปูแล้วก็ใช้ได้แล้วก็ตัวนี้มันจะพับได้นะครับเวลาเดินทางอะไรไปไหนเนี่ยเวลาขึ้นรถอะไรนะก็จะได้เก็บพับได้แล้วก็ได้เดินทางได้สะดวกนะครับ
ผมไปศึกษาดูหมดแล้วท่านช่วยสังคมเยอะ
อืม
เยอะมาก
ครับ
เรื่องเผาศพเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
อืม
แต่ท่านน่ะเสียสละไง
อืม
เสียสละช่วยประชาชน
อืม
เนี่ยต้องขอบคุณเลยต้องขอบคุณหลวงพี่ คณะที่ทำงานอย่างเงี้ยเป็นงานกุศล
ครับ อืม
คนเราในความดีทำได้แต่ไม่มีใครเห็นหรอก
อืม อันนี้ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งนะครับของวัดไผ่ล้อมนะครับในเรื่องของด้านสาธารณสงเคราะห์นะครับที่ดูแลช่วยเหลือญาติโยมนะครับที่ได้รับความลำบากนะครับจากอาการเจ็บป่วยแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเราจะพยายามดูแลตัวเองอะไรขนาดไหนเนี่ยถ้ามันมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่พ้นมันแต่ว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็มีอะไรที่ทางคณะสงฆ์วัดไผ่ล้อมนะครับที่พอจะช่วยเหลืออะไรได้นะครับก็ประสานงานมานะครับเราก็จะพิจารณาดูแลช่วยเหลือต่อไปนะครับ
ทั่วหน้าจากสรรเสริญเจริญพร